คุณผู้ชมครับเราตามกันต่อนะครับเรื่องนี้หลายคนก็ติดตามกันโดยเฉพาะผู้คนในโลกออนไลน์
ใช่ครับ
การสรรหาผู้อำนวยการใหม่ขององค์การกระจายเสียงและแพร่ภาพสาธารณะแห่งประเทศไทยหรือว่า ThaiPBS ครับเกือบสามเดือนนะครับที่ในกระบวนการสรรหารับสมัครผอ.คนใหม่ของ ThaiPBS ครับเพื่อเป็นการประเมินความพร้อมในการบริหารองค์กรในทุกมิติล่าสุดผลการคัดเลือกก็ออกมาแล้วคืนที่ผ่านมาครับ นายวันชัย ตันติวิทยาพิทักษ์ได้รับการคัดเลือกเป็นผู้อำนวยการองค์การกระจายเสียงและแพร่ภาพสาธารณะแห่งประเทศไทยหรือสสท.คนที่ห้าครับด้วยผลการลงคะแนนขั้นตอนสุดท้ายของคณะกรรมการนโยบาย โดยผู้ได้รับการคัดเลือกเป็นผอ.ThaiPBS คนใหม่จะเข้าร่วมกระบวนการเปลี่ยนผ่านผู้บริหารในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนที่ผู้อำนวยการคนปัจจุบันจะครบวาระการดำรงตำแหน่งในวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้ และต้องผ่านเกณฑ์ทดลองปฏิบัติงาน หนึ่งร้อยแปดสิบ วันท่ามกลางความท้าทายในการบริหารสื่อสาธารณะครับ
คือผมคิดว่าหน้าจอนะฮะหน้าจอในในหลายรายการที่เป็นรายการธงของเราเนี่ยมันน่าจะมีการเปลี่ยนแปลง เพราะว่ามันไอรายการธงนะครับมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากมันต้องใช้ความรวดเร็วนะครับแล้วก็ตัดสินใจได้เลยว่ามันควรจะเปลี่ยนไปในทิศทางไหนนะครับผมคิดว่าหลายรายการเนี่ยมันอาจต้องรีบมันอาจจะไม่รอถึงหนึ่งร้อยแปดสิบวัน นะครับเพราะว่าต้องยอมรับว่าสถานการณ์ทุกวันนี้การแข่งขันมันสูงมากการแย่งชิงผู้ชมเนี่ยมันก็เป็นเรื่องใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้อง เหมือนกับ เราเป็นทีมผู้จัดการทีมฟุตบอลลิเวอร์พูล นะครับ ถ้ากองหน้าไม่ไหวก็ต้องเปลี่ยนถ้ากองกลางไม่ไหวก็ต้องเปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนทันทีเลยนะครับเพราะว่ามันมันมันไม่สามารถจะรออะไรได้
การคัดเลือกผู้อำนวยการ ThaiPBS เมื่อวานนี้เป็นรอบสุดท้ายนะครับช่วงเช้ากรรมการนโยบายได้สัมภาษณ์ผู้ที่ผ่านการคัดเลือกสามคนก็คือทันตแพทย์อรรถพรลิ้มปัญญาเลิศนายรัฐศาสตร์กรสูตรนะครับนายวันชัย ตันติวิทยาพิทักษ์มีการจับสลากลำดับแสดงวิสัยทัศน์พร้อมกับนำเสนอทีมงานของรองผู้อำนวยการครับที่จะแต่งตั้งมาทำงานที่ ThaiPBS เพื่อประเมินความพร้อมของทีมบริหารงาน ส่วนในช่วงบ่ายเป็นกิจกรรมภาคปฏิบัติผ่านการจำลองเหตุการณ์ครับที่ให้ผู้ที่ผ่านการคัดเลือกทั้งสามคนได้แสดงวิสัยทัศน์การแก้ไขปัญหาที่ ThaiPBS เผชิญอยู่ ขั้นตอนนี้จะมีตัวแทนของพนักงาน ThaiPBS จากทุกศูนย์และทุกสำนักเข้าร่วมสังเกตการณ์รอบนี้เน้นไปที่ศักยภาพในการดำเนินงานตามบทบาทหน้าที่และภารกิจของผอ.สสท.ทั้งสามด้านคือการบริหารสื่อสาธารณะการบริหารจัดการทรัพยากรและเทคโนโลยีและการบริหารจัดการธรรมาภิบาลและความเสี่ยงครับ
ครับเรา ก็คำนึงถึงว่าที่ผ่านมาเนี่ยกรรมการสรรหาก็ได้ จัดทำกระบวนการไว้อย่างดีเด่นดีเยี่ยมนะครับเรียกว่าผู้คนก็เฝ้าดู เราเองเป็นกรรมการนโยบายเราก็ทราบถึงความคาดหวังของประชาชนครับ ก็ได้กำหนดกระบวนการที่ละเอียดถี่ถ้วนมากนะครับรวมทั้งมีกระบวนการที่ไม่เคยมีมาก่อนก็คือการนำเอาผู้สมัครทั้งสามคน เข้ามาสนทนากันเลยนะครับเพื่อที่จะดูว่านอกจากแผนกลยุทธ์ที่เสนอมาแล้วเนี่ยถ้าหากว่ามีสถานการณ์จำลองซึ่งเราก็จำลองจากสถานการณ์ที่อาจจะพบได้ในองค์กรสื่อสาธารณะนะครับเช่นปัญหาเรื่องธรรมาภิบาลปัญหาเรื่องความเป็นกลาง แล้วก็ลองให้ผู้สมัครทั้งสามคนเนี่ยใช้แผนกลยุทธ์ที่ได้พัฒนามาเนี่ย เอามาประยุกต์ใช้กับสถานการณ์จริงดูโดยให้ทั้งสามท่านเนี่ยได้ อภิปรายถกเถียง และหาทางออกที่ดีที่สุดให้กับองค์กรครับซึ่งก็ทำให้เราเห็นถึงศักยภาพของการวิเคราะห์ การนำเอากลยุทธ์มาประยุกต์ใช้จริง ซึ่งเราคิดว่าข้อมูลเหล่านี้ก็เพียงพอครับที่เราจะประเมินเรื่องความพร้อมและก็ความเหมาะสมที่จะเข้ามาบริหารงานในสถานการณ์จริงครับ
สำหรับคะแนนการประเมินผู้เข้าดำรงตำแหน่งผอ.สสท.มี หนึ่งร้อย คะแนนครับก็จะแบ่งเป็นความพร้อมของทีมบริหารงาน ยี่สิบห้า คะแนน การบริหารงานสาธารณะ ยี่สิบห้า คะแนน การบริหารจัดการทรัพยากรและเทคโนโลยี ยี่สิบห้า คะแนน การบริหารจัดการธรรมาภิบาลและความเสี่ยง ยี่สิบห้า คะแนนครับหลังจากกระบวนการคัดเลือกและลงคะแนนรอบสุดท้ายเสร็จสิ้นแล้ว ThaiPBS ก็ได้ประกาศรายชื่อผู้อำนวยการสสท.คนใหม่อย่างเป็นทางการแล้วนะครับและเชิญผู้ได้รับคัดเลือกมาเจรจาถึงรายละเอียดก่อนที่จะทำสัญญาจ้างแล้วก็มีมติแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งอย่างเป็นทางการในขั้นตอนสุดท้ายทั้งนี้หากผู้ผ่านการคัดเลือกไม่สามารถดำรงตำแหน่งได้คณะกรรมการนโยบายจะดำเนินการพิจารณาคัดเลือกจากผู้เข้ารอบสุดท้ายตามความเหมาะสมครับ